อ่ะโอเคครับเพื่อนๆกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องตี๋น้อยร้อยเบ็ดนะจ๊ะ มาอยู่ในเกม Fortune Mouse นะฮะ ก็ ไม่พูดเยอะนะครับโอเค ขอแม็กเบ็ดไปเลยนะเพื่อนๆคนชอบอะไรไวๆนะฮะ หมดก็หมดไวนะฮะรวยก็รวยไปเลย วัดใจ เอาโดดแล้ว ยังไงวะ ขอหนักๆนะเพื่อนเฮ้ยซองแดง ไอ้ โอ้ย โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ยโคตรเถื่อน 500K บ้าไปแล้ว โอ้ เสียว โอเคครับถือว่ามาไกลนะฮะกำไรรอบนี้นะเพื่อนๆนะ ซองแดงเมื่อกี้นี่คือลั่นนะฮะ ผมแถมนิดนึงนะเพื่อนๆถือว่า ผมยังมาไกลมากนะครับโอ้โห 500K นี่ตกใจมากนะครับเพื่อนๆเอาอย่าบอกนะโดนอีกแล้วครับ เกินไป โห อึ้งไปเลยนะฮะอ้าวสำหรับใครที่เข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะฮะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาแชร์กันนะฮะว่าตอนนี้เล่นเกมไหนแตก เกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของ Lucky All Time นะครับเพื่อนๆวันนี้มีคนเล่นเกมหนูแล้วแตกนะฮะแตกเยอะหลายคนนะฮะ แล้วผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันบั๊กไหมนี่เบ็ด500นะเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนๆโพสต์เป็นแถวเลยนะฮะไว้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปมาให้ดูนะฮะโพสต์ว่าตอนนี้เกมหนูแตกหนักมากนะครับใครต้องการเข้ากลุ่ม Lucky All Time คลิกที่ลิงก์ใต้กลุ่มได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ กำไรนี่คือหนักมากนะ ผมจะเอาแค่ 500K ถ้วนๆนะเพื่อนๆเพราะว่า 40K เนี่ยเราตัดออกนะฮะเอายังโดดอยู่โอ้ไม่โดดแล้วนะฮะ <coughs> เพื่อนๆคิดดูครับว่าบั๊กไหม ถามใจดูนะฮะผมสโลว์นิดนึงนะฮะกำไรแล้วครับ นี่มาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้แล้วไปตามได้นะเพื่อนๆนะ แนะนำเลย อย่า โอเคครับ <coughs> หนึ่ง 2 3ได้ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆโอเคครับ โอเคคลิปมันจะสั้นหน่อยนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็กำไรไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ